สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่บนมือถือ Samsung กันครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับปลดบล็อกเบอร์ที่เราเคยบล็อกไว้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะกลับมารับสายจากเบอร์นั้นอีกรอบนึงก็ทำได้ง่ายๆ มาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่เจ้าแอปโทรศัพท์นะครับ ที่เป็นไอคอนรูปแบบนี้ เมื่อเจอแล้วก็กดลงไปได้เลย จากนั้นนะครับให้เราสังเกตตรงเมนูจุดๆๆ3อันตรงนี้นะครับ ตัวเลือกเพิ่มเติม ให้เรากดลงไป1ที และในหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่การตั้งค่านะครับ หรือเมนูทางด้านล่างสุด Setting
Okay.
เขาจะมีเมนูหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าบล็อกหมายเลขนะครับ หรือเมนูแรกนั่นเอง ให้เราแตะลงไปได้เลย และในหน้านี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเบอร์ที่เราได้บล็อกเขาไว้นั่นเองนะครับ เราต้องการจะลบเบอร์ไหนออกนะครับ ให้สังเกตที่เบอร์นั้นครับผม และทางด้านหลังเขาจะมีตัวเครื่องหมายลบอยู่แบบนี้นะครับ สีแดงๆ ให้เพื่อนๆกดลงไปได้เลย ชึบ และเขาก็จะขึ้นว่าเราจะสามารถรับสายจากเบอร์นี้ได้ ก็แปลว่าเบอร์นี้ถูกปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เราต้องการลบเบอร์ไหนอีกนะครับ ก็กดไปที่เครื่องหมายลบเรื่อยๆเลยครับผม แต่ถ้าเกิดใครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด back กลับไปใช้งานได้ตามปกติเลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ